แม้แต่หายใจยังเพี้ยน ร้องเพลงแม่งร้องไปได้ยังไงซ้อมตอนเย็นแล้วนะแม่งยังเพี้ยนเลยใครพูดวะ เข้าไปเลย
นั่นหลานหัวหน้านะ
หัวหน้าไปอยู่หัวพ่อกูอ้าวโทษค่ะหัวหน้าขา มันเป็นไงนะเวลาโมโหแล้วมันผ่านนะ
มึงนี่กลับไวจริง
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ช่วยเหลือฉันไว้
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับ
ถ้าไม่ได้คุณสองคนช่วยฉันต้องแย่แน่ ๆ เลย
ที่ผมช่วย ผมก็หวังเหมือนกัน
หวังอะไร
หวังอะไรหรอก
แล้วคุณมีอะไรให้ผมหวังบ้างล่ะ
ๆ เนี่ยมึงอะต้องกับกูนี่
ฮะขอเป็นเจ้าภาพจบแรกแล้วกันกระเพาะป่า
ขอบคุณนะคะ
ไว้หน้ามาให้พ่อมึงดูเหรอ ปูนนี้แล้ว
อะไร
ปากส้มซะด้วย orange
อะไรอินเทรน
ปากส้ม อื้อ
เทอินเทรน
ฮะ
อินเทรน
in trend วินี่รุ่นนี้ยังเรียนอีกเหรอ
เรียน
จะเรียนหวังปริญญาไปอวดยมทูตเหรอ อีเวนปูนนี้แล้ว
อวดพ่ออวดแม่ อวดพ่ออวดแม่ไม่ใช่อวดยมโทษ
เหรอ
กลัวตายยากกลัวหนังเหนียว
จ้าเหนียวยันนี่
กูกูยังอยู่ด่าพวกมึงไปอีกนาน
จ้าไอ้ด่ากูไม่ว่า แต่ไอ้เรื่องขนของกลับบ้านเนี่ยไม่นะ เอ๊ะจะพางานนี้อาหารอร่อย อร่อย อร่อยเฮียอะไรอีนี่ขนกลับตลอด
กูเห็นขนมจีนมันเหลือจะไปตำซั่ว
โอ๊ยตามซั่วเฮียอะไรกระบุงเลย มึงจะกินทั้งหมู่บ้านเลยไง
กูกะไปขายตลาดนัดด้วย
อย่าอย่าไปว่าเขาเลย
จ้ารัก ทำไมอ่ะ
แม่นาง
เป็นแม่ของนางใช่ไหม
เธอไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วผู้ชายสมัยเนี้ย
ครับ
ไว้ใจไม่ได้
ครับ
ผู้ชายเนี่ยดูแต่ภายนอกไม่ได้
แต่ดูภายในก็น่าเกลียดน่ากลัวขยักขยง
นี่มึงมายืนฝั่งกูสักคนได้ไหมเนี่ย ปกติโจ๊กผู้ชายก็อยู่ข้างผู้ชาย
นี่
มึงมึงคอยจะไปมั่วอยู่แต่ฝั่งนั้นน่ะ
แหมก็รู้อยู่ว่าผมอะเป็นเสือผู้หญิง
เสือขนล่วงสิมึงเนี่ย
ผมเหมือนผู้หญิงมากเลยเหรอ
พี่ชอน
มันจะได้อยู่เข้มเข้มๆมันจะได้เป็นผู้ชาย
ลิเก คืนนี้ลิเกยังไม่เลิกลิเกคนไหนล้างหน้าก่อนหักพันหนึ่ง
ผมไม่ได้ล้างนะ
ทำไม
ผมล้างที่ไหน อันนี้เครียด คนเราหน้าดำมันก็ต้องคำเครียดตามเรื่อง
ชอน แต่งหน้าหน้ามึงชั่วมากเลยอะ
ฮะแต่งแล้วไม่แต่งเฮียเหมือนกันใช่ไหมแต่งตั้งแต่หกโมงครึ่ง
ชอนชอนมานี่มานี่
จ๋าครับ
ชุดสีชมพูถูกใจจัง
แต่ผมไม่ชอบ
ทำไมอ่ะ
พี่ไม่เคยชอบเลย มันขี้เหร่เกินไป อย่างเงี้ยขี้เหร่โน่นโน่นโน่นต้องโน่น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 
เป็นไง เป็นไง
ขี้หมา
พี่ชอน
ปากแข็งซะด้วย
อย่าว่า อย่าว่างั้นว่าอย่างนี้เลยนะ
ครับ
อยากจีบแต่ว่าจีบไม่เป็นอ่ะ
จะให้ผมสอน จะให้ผมช่วย
ช่วยหน่อยได้ไหม
ทุกวันเนี้ยผมก็ช่วยตัวผมเองตลอดอยู่แล้ว อยากจะให้ผมช่วยคุณอีก
พรเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วไงนี่เรื่องจริงครับท่านผู้ชมเรื่องจริง
ไม่พูดเปลี่ยนเรื่องครับ
วันวันแต่งงานเจ้าบ่าวจะต้องแห่ขันหมากไปขอเจ้าสาว
ขอหน่อยได้ไหม
แต่นี้เจ้าสาวแห่มาขอพี่ชอน แล้วพอขันหมากกำลังจะมากินเบียร์
เออ เชื้อ
ร้องไห้
เชื้อแขกครับ คนอินเดียผู้หญิงต้องมาขอผู้ชายครับ
อ๋อ ร้องไห้ <laughs> แต่งงานเพื่อทดแทนบุญคุณพ่อกับแม่เขามีแต่ผู้หญิงจะพูดนี่ผู้ชายพูด
มันพูดไม่ทันกูเอง จะมาโทษกูไง
แล้วเมียคนนั้นน่ะเลิกไปหรือยังยายตุ่ม
เลิกแล้วครับ
ตกลงจะสอนไหมเนี่ย
ก็มันว่าผมอะครับ
จะสอนไหม
จะสอนได้ไงนั่นชัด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 